ดูไว้พี่โอ ผมรู้ว่าคุณยังอยู่ในไลฟ์ โชคดีนะครับ เอ่อ หนึ่งทับสิบ มีเวลาชั่วโมงครึ่งพอดีทันแน่นอนก่อนด้วย เลข choice ไม่น่ามีผลมั้ง กล่องแรกเจ็ดใบเท่านั้น โชคดี ลุยครับ เปิดด้วยอะไรอ่ะ อ๋อ เปิดด้วย silver นะ อ่ะ นี่ไง เห็นไหม ม้าลายไง อัตพร ทับสิบห้าไง เป็นไง อู้ สีใหม่นะ เซนิวต่ำสามใบแน่ๆ เปิดงานด้วยอัตพรเมสันเมาส์ silver นะครับ แมนยู อุ้ยมีม้าลายมานะ แล้วก็มีซาลอนนะ ข้างหลังอันนี้เป็น choice Prizm นะครับ ม้าลายเปิดงานเลยโอเคนะ ไม่เงียบนะกล่องนี้ แต่ choice นี่มีโอกาสเงียบเหมือนกันนะ คริสริชาร์ดนะครับ คริสตัลพาเลสพี่ยอด silver ต่อด้วยเอ่อ silver อีกใบครับ เป็น เจมส์แมดิสันนะครับทอตแนมฮอตสเปอร์ แล้วก็นี่คือ choice ครั้งแรกเหมือนกันนะ กุสตาโวแฮมเมอร์นะครับ กุสตาโวแฮมเมอร์ แล้วก็ข้างหลังนี้เป็นลายเซ็นนะครับ ข้างหลังนี้เป็นลายเซ็นเราเก็บไว้ก่อน อู้ฮอยลุนฮอยลุนสามสี ใช้ได้นะ รัสมูสฮอยลุนนะครับ สามสีสวยงามนะ สีใหม่แต่มันเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมลืมไปแล้วอันเนี้ย ปิ้นลายเออ มันมีปิ้นลายอะ แล้วก็ต่อด้วย แม็กซ์แอรอนนะครับ สามสี ม้าลายนี่ไว้ก่อนนะ ม้าลายนี่ออกยากใช่ไหมอัตตา พอม้าลายออกก็นิ่งนะ เอารัสมูสฮอยลุนตั้งไว้ก่อนนะครับ แมดิสันกับเมาส์ แมดิสันกับ เมสันเมาส์นะครับ แล้วก็ ลายเซ็น เซ็นแรกเลย เป็นสีน้ำเงินเอาแล้วกูลิดไหมเนี่ย penmanship หรือเปล่า penmanship autograph ครับ Choice Auto ไม่ใช่ base นะ มันสวยกว่า base นิดนึง Choice นะ Penmanship Autograph ยินดีด้วยกับ มิไคโลมูดริก โอ้โห งดงามเปิดงานเลย พี่แม็ก มูดริก มาดูเอเก้ ไงทำไมเราไม่แบบเล่นเองไปวะ หรือแบบเป็น one on one ก็ได้นะ อุ้ยใบนี้เซ็นดีด้วยนะ มูดริก เปิดได้อย่างสวยงาม เอ้ยนี่ใส่เสื้อมูดริกอยู่ด้วยนะเนี่ย ก็เลยเป็นเซนมูดิกเปิดงานนะครับ นี่นี่นี่ดูดูเห็นไหมนี่อาร์มเชลซีนะนี่ให้ดูนิดนึงพอนะครับ เปิดได้สวยใช่ไหม เซนมูดิกเซนสวยนะใบนี้นะครับยินดีด้วยครับแล้วก็หมาลายปะ โอ้ยมาไม่ทันลงโอ้พี่เอกกี้ รออยู่เลยเมื่อกี้รอคนปิดอาร์เซนอลอยู่เลยมาครับม้าลายแรกเลย ขอดีๆ one time ทีมใหญ่ก่อนทับสิบห้า สวยงามมาแล้วแล้วเป็น red team ฮึบ โอ้โหสุดยอด ของความฮิต เชฟฟิลสองร้อยบาทพี่บัญชา easy กู เชฟฟิลเป็น โอเค มาลายแรกโอ้โห อย่างสวย แล้วคือสวยแต่ทีม ห้าทับสิบห้าด้วยอ่ะโอ้โหเจมส์แมกกาที่ เชฟฟิลม้าลายเป็นไง ถูกตัวมาก่อนเลยชีวิต ดีนะกล้องไม่ดับก่อนนะ โหดูดูสีดิ ลายตาจัด ม้าลายจริง ทับสิบห้าครับ run ของ Choice นะครับกล่องแรกผ่านไปเดี๋ยวเราลุยกันที่ Hobby กันก่อนแล้วกันนะ แวะกลับมา Hobby ก่อน แต่ถือว่า ทีมนี้แต่ถูกตัวเอาหรอ อ๋อถือว่าถูกตัวจริงๆโอเคเป็นเจมส์แมกกาที่ ก็ถือว่าในความโชคร้ายยังมีความโชคดีแล้วเส้นแรกเป็นมูดิกนะ อึ๊บ สามหกหนึ่งแปดนะหนึ่งแปดนี่มีอะไรไม่รู้ลืมเหมือนกันนะให้ดูเลยรอบนี้ให้ดูเลขด้วยปกติจะไม่ชอบให้ดูเลขเดี๋ยวคนรู้ฮิต หนึ่งแปดมีอะไรไหมไม่น่ามีมั้งอันนี้ อึดอึดอึด ลุยครับกล่องที่สอง เป็น hobby กันบ้างเปิดงานด้วย blue crack ทับเจ็ดสิบห้า เจสิตโอกาสออกเท่าไหร่เอ่อสองเคสเอ่อหนึ่งเคสมีใบหนึ่งครับบางเคสมีสองใบสิบแปดของดีเหรอ อ่าสกอตแม็กทอมิเน่ครับแล้วก็ blue crack เป็นเรามีแค่สี่กล่องนะเพราะฉะนั้นเอาของดีมาเลยจะเร็วจะดีมากนะครับ นิวคาสเซิลครับผม มิเกลอัลมิรอนนะครับ blue crack ice มิเกลอัลมิรอนทับเจ็ดสิบห้านะครับ for the Newcastle หนึ่งแปดอาจจะเป็นเคสฮิตก็ได้ สวัสดีห้าสิบท่านนะครับมาชมงานนะอันนี้หนึ่งต่อกล่องนะครับมากับ Silver Caridu นะ base card ขออนุญาตข้ามนะครับ ไลฟอสเตอร์ครับเบอร์ลี่แล้วก็คาริดู Silver เป็นเควินเดบรอย เควินเดบรอยคาริดู Silver นะ ความที่มัน silver เราก็สักหน่อย อุ้ย กล่อง case hit ว่ะตาเจม spot ฮาแลนด์มาแล้วหนังงูมาดิ กล่อง case hit มาไง เป็นไง หนังงู เอ้าเบคแฮม เบคแฮมฮาแลนด์ซอนว่าไงฮอบบี้ได้ลายเซ็น case hit กล่องนี้ถ้าเกิดว่าสองกล่องจะเจอสองลายเซ็นที่ดี flashback กับ silver ครับ หนังงูว่าเป็น case hit นะ เอาแล้วเปิดงานดีแล้วเป็นไง เนธานคอลลิน แล้วก็โดมินิกโซโบสไลนะครับ โดมินิกโซโบสไล เอ้ยฮอบบี้เทียสี่ได้ case hit บ้างแล้ว เราได้ทุกอันแล้วยกเว้นฮาแลนด์อะ ซอนเบกได้หมดละ blue ธรรมดาครับ blue ธรรมดามากับโมโจ โมโจเป็นเอเมอร์สันพาวมารีแล้วก็ เชลซี blue on blue คอนเนอร์การาเกอร์นะครับ เชลซีอะ คอนเนอร์การาเกอร์หนึ่งห้าแปดทับสองเก้าเก้านะครับคอนเนอร์ ซองต่อไป คาริดูกับ silver นะครับ คาริดูกับ silver เอ่อ เซกี้อัมดูนี่ครับ แล้วก็คาริดูเป็นแอนโทนีกอร์ดอนนิวคาสเซิล ต่อไปเอาแล้วแล้วจริง แดงครับกับ Velocity Velocity เป็นแฮร์รี่วิลสันครับ แล้วก็ Red เป็น เอเวอร์ตันครับผมมีมัชเมโรดันจูมานะนี่เป็น spot บี ซี นะครับ จากครั้งก่อนโชคดีมากได้เล่นต่อเลย แปดสิบห้าทับหนึ่งเก้าเก้านะครับ ดันจูมา อะไรอ่ะ บอกตัวหลังมารับหน่อย คืออะไรมารับที่ไหน คุณอยู่หน้าบ้านผมแล้วเหรอ คุณจะมาดูสดแล้วเหรอ ฟรีก ต่อด้วย Purple ครับ Purple กับธรรมดา Purple เป็น บูโน่กิมาไรส์ครับ แล้วก็อาริฮันโดกานาโช Emergent พี่ครับลงไปรับฟรีกหน่อยครับ ฟรีกมานะครับ อันนี้เป็น spot แขกรับเชิญนะครับ อยู่ดีๆเขาก็มาอีกแล้วนะฮะ มันเป็นบรูโน่กิมาไรส์นะครับ Purple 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 ซองต่อไป ลายเซ็นมาแล้ว แล้วเป็นแบบไม่ใช่ Redemption ลายเซ็นมาแล้วไม่ใช่ Redemption นะครับ ต่อไปเป็น Silver Silver เป็นดาวิดรายาครับ แล้วปิดท้ายด้วยเอ่อ Center Stage ครับผม มาเวลัสนากัมบะนะครับ มาเวลัสนากัมบะ มากับเดวิดรายา Silver สองซองสุดท้ายนะครับสองซองสุดท้ายเอ่อ blue ธรรมดา blue ธรรมดา คูรูเซฟสกี้ครับ แล้วก็ blue ธรรมดาเป็น blue ธรรมดาเป็นเชฟฟิลด์ คาเมรอนอาเชอร์นะครับ คาเมรอนอาเชอร์นะเชฟฟิลด์สองเก้าสองทับสองเก้าเก้านะครับ เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นลายเซ็นพี่เครื่องมิงบู พี่เครื่องมิงบู นาธานคอลลินครับ silver แล้วก็บรูโน่แฟร์นันเดสครับ flashback flashback บรูโน่บรูโน่มาหนังงูกันก่อนจะไป case hit นะครับ หนังงูก็ case hit เหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่ามันแรงขนาดไหนนะ เอานี่มาก่อนครับเปาตอเรสครับ checkerboard แล้วก็ Red Velocity เชลซี เอ้ย มาแล้วหนึ่งโอ้โห แต่สีมันไม่ทับสิบไปเลยอะสามสิบเอ็ดทับสี่สิบเก้าคริสโตเฟอร์เอ็งคุงคู นี่คือ run แรกจากการลงไปไม่รู้กี่เคส ของเอ็งคุงคู หนังงูครับ case hit แรก Snake Skin แล้วเป็นทีมสีแดงนะ โอเค ความหวังมาอีกครั้ง Snake Skin นะครับ แล้วเป็นทีม ผิดทาง Snake Skin เป็น Brentford โอ้โห แต่ละทีม
เข้ามากูได้ยินคำว่าเบนฟอร์ดเลยนะเนี่ย
แต่ละทีม เบรนท์ฟอร์ด อ่า ฟิกมาครับ อันนี้คือขอขอขออภัยหกสิบท่านด้วยนะครับ คือเสียงดังเลยนะฮะไม่แต่ไม่มี เอฟ ซี ฟิกแล้วครับ ในนี้ตอนนี้เบรนท์ฟอร์ดนะครับ หนังงู Snake Skin Case Hit เปิดหัวด้วยอ่ามาร์คเฟรเคนฟรีกิดูนะฮะ เมื่อวานสองเท่า นะครับผม มาร์คฟริกเกนอ่ะแล้วมาดู case hit ครับ กล่องที่สอง case hit มานะครับ เป็นลายเซ็นนะ น่าจะเป็นเฮืองมินนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ Redemption นะครับ และลายเซ็น case hit ตั้งแต่กล่องที่สอง Hobby ยินดีด้วยกับ เอ้ยอาจจะเป็น เค ดี บี อยู่อะ เอ้ยไม่ใช่ เค ดี บี ไม่ใช่ case hit นะ อ่ะ แมนยูนะ เรียบร้อยนะ โอ้พี่ปาดิอย่างงี้ เป็นแมนยูได้ไงวะเมื่อกี้เห็นฟ้าแลบๆ และยินดีด้วยกับพี่ David Beckham สปอร์ตเซลคุณโอ
กูมาไม่ทัน
มาไม่ทัน ไม่มีใคร take นะเบคแฮมรอบนี้ ในมิกเซอร์พี่ปายินดีด้วยครับ เบคแฮมอีกแล้วใบที่สอง ลูกพี่เบคแฮม โอ้โห นั่นไงนะ
เธอ
เบคแฮมนะครับ ขำขำมาหนึ่งทีนะครับ ท้อนะ ยินดีกับเบคแฮมนะครับ แต่ตอนแรกผมเห็นเป็นสีเหมือนฟ้าอ่อน คิดว่าเป็นพวกแบบ เอ่อ เค ดี บี หรือซอนฮึงมินอะไรพวกนี้นะ อืม ยินดีด้วยนะครับ สองเซนตอนนี้ไปแล้วกลับมาที่ Choice